ปลาเดียวอาบน้ำ
เฮ้ยชื่นใจ เสื้อกระดุมหลุดหมดเลย
แตกแล้วมั้งอะ
<laughs>
รู้ว่าตัวอ้วนว่ายน้ำไปไหน อะไร
ไปสระไปไอ้นั่นมันไม่ได้มาเลยพักหนูขนู
เนี่ยเช็ดก่อน
มันต้องไปนาตลอดเลย โอ้ยไม่เอา
ปลา
เย็น
เฮ้ย
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เหมือนตะคริวจะกิน นี่ต้นอะไรนะ อันนี้ต้นอะไรอะพ่อ
ไหน
อันเนี้ย
เท้า มันก็เริ่มถอดยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยพ่อ เนี่ย
เนี่ยเด้ง
คือหญ้าเหรอ
อืม อืมลืมเอาไอ้
เสียไม้
กางเกงนี่มันขายมันขาด
อ้วนด้วยไหวเลยเธอ
เอ๊ะ
พ่อดูอีไม้อ้วนอ้วน
อ้วนๆเนาะ
เอาปลาตอดไข่มันดิ
มันต้องให้ฟางล่างเน่ามันถึงจะจม เหยียบอะไรก็ไม่จมมันก็ลอยขึ้นมา
ปลาพยุงเกยตื้น จับจุบจับ
อ๋อ